ท่านผู้ฟังครับคำถามนี้ตอบยังไงเนี่ยซึ่งคำถามมันมีอยู่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยชาวอาเซียนเขารู้สึกยังไงกับคนไทยและประเทศไทยนะครับ อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าประเทศในสมาชิกอาเซียนเนี่ยมี10ประเทศโดยประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกแล้วก็ประเทศที่มีพื้นที่ติดกับประเทศไทยนะครับที่เห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ยก็จะเป็นลาวเขมรพม่ามาเลเซีย เวียดนามก็ถือว่าเป็นผืนดินเดียวกันอยู่นะครับท่านผู้ฟังส่วนอีก4ประเทศที่เห็นอยู่ในแผนที่ในขณะนี้เนี่ยก็อยู่ห่างออกไปหน่อยอันนี้คือลักษณะภูมิประเทศก่อนนะครับท่านผู้ฟัง เราย้อนกลับมาที่คำถามนะครับคำถามที่ถามว่าลึกๆแล้วชาวอาเซียนเขารู้สึกยังไงกับคนไทยและประเทศไทยโดยคำถามนี้เนี่ยแอดมินไม่ได้เป็นคนตั้งคำถามเองนะครับท่านผู้ฟัง มีผู้ใช้พันทิปนะครับเขาตั้งกระทู้ถามแล้วก็ได้อธิบายรายละเอียดไว้นิดนึงแหละโดยเขาบอกว่าขอสอบถามคนที่เคยไปอยู่ต่างประเทศในอาเซียนหรือคนที่มีเพื่อนเป็นชนชาติเหล่านี้พวกเขารู้สึกยังไงกับคนไทยและประเทศไทยจากกระทู้นี้เนี่ยก็มีผู้ใช้งานเข้ามาตอบคำถามนี้นะครับค่อนข้างพอสมควรเหมือนกันนะครับท่านผู้ฟังเช่นคนเวียดนามชอบคนไทยหนุ่มไทยหน้าตาดีคนพม่ารู้สึกว่าคนไทยเป็นมิตรมีงานให้ทำเยอะแยะ ส่วนเขมรไม่รู้ พูดตรงๆนะ ในฐานะที่ไปมาทั่วอาเซียนก่อนที่ low cost จะบูมในอาเซียนและก่อนที่พม่าจะเปิดประเทศเป็น10ปีและเคยอาศัยใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอื่นในอาเซียนแบบมี residency ที่นั่นไม่ใช่ไปแบบนักท่องเที่ยวนอกเหนือจากการอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาเกิน1ประเทศในอาเซียนและพอมีเพื่อนฝูงเป็นชาวอาเซียนหลายชาติที่เป็นคนในระดับที่มีการศึกษาทำงานดีๆและส่วนใหญ่ทันสมัยพูดภาษาอังกฤษเก่งมากที่สนิทสนิทหน่อยก็คือเวียดนามกับพม่าและฟิลิปปินส์แต่ชอบคนเวียดนามที่สุดบอกเลยว่า คนอาเซียนทุกชาติอิจฉาคนไทยนะที่มีน้ำดีดินดีมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมีวัฒนธรรมมีห้างดีๆ มีศูนย์การค้าดีๆมีอาหารดีๆหลากหลายให้กินมีไลฟ์สไตล์ดีๆมีรถไฟฟ้ามีรถไฟฟ้าใต้ดินมีสนามบินดีๆมีโรงแรมดีๆทั่วประเทศมีข้าวของดีๆให้ช้อปปิ้งมากมายทุกระดับมีสปาดีๆร้านทำผมร้านทำเล็บดีๆมีธรรมชาติสวยงามมีทุกอย่างดีหมดแต่หลายๆคนแอบสะใจเวลาที่ไทยมีปัญหาภายในประเทศส่วนคนที่รักเมืองไทยชอบเมืองไทยมาบ่อยๆมากินมาช้อปปิ้งมานวดสปาทุกครั้งที่ประเทศไทยมีปัญหาภายในประเทศไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาจะแสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใยออกมาทางคำพูดและตั้งคำถามว่าทำไม ส่วนใหญ่คือคำถามว่าทำไมประเทศไทยมีทุกอย่างแต่มีปัญหาเยอะจัง สรุปโดยรวมให้นะ คนอาเซียนชอบเมืองไทย บอกไม่ได้รู้สึกยังไง แต่รู้สึกว่าคนอาเซียนถ้ามีโอกาสออกไปต่างประเทศครั้งแรกมักจะเลือกมาที่ไทยเสมอ เอาที่เคยสัมผัสและร่วมงานกันนะครับ คนลาวก็จะหลากหลาย หากเป็นหัวเก่าจะต่อต้านไทย ไม่ชอบคนไทย จะอิงเวียดนาม เพราะว่าเวียดนามมีอิทธิพลและความสัมพันธ์กับทางลาว การค้าเศรษฐกิจและสังคม เรื่องธุรกิจ เป็นที่น่าสังเกตว่าเวลาเอ่ยถึงประเทศไทยอย่างเป็นทางการไม่ว่าจะเป็นข่าวทีวีการแถลงการอะไรสักอย่างอย่างเป็นทางการแล้วเราก็จะไม่เอ่ยชื่อประเทศไทยแบบตรงๆ เอ่ยแค่ว่าประเทศเพื่อนบ้าน แต่คนยุคใหม่ๆก็เปิดใจมากขึ้น ชอบดูละครไทย ฟังเพลงไทย ใช้ของไทย พยายามพูดภาษาไทยอ่านเขียน พิมพ์ไทยได้ ข้ามมาซื้อของฝั่งไทย เช่นอุดร หนองคาย มุกดาหาร จะเห็นว่าห้างใหญ่ๆตามจังหวัดเหล่านี้ มีภาษาลาวตามป้ายด้วย คนรวยๆบางส่วนก็ส่งลูกมาเรียนที่ประเทศไทย เช่น ขอนแก่น แต่หากเป็นหลักสูตรทางการทหารตำรวจจะส่งไปเรียนที่เวียดนาม ฟิลิปปินส์ค่อนข้างขี้โม้ ชอบรายงานเสนอหน้า แต่ลงมือทำจริงๆไม่เท่าไหร่ ชอบเห็นไทยเป็นคู่แข่งข่มเรื่องภาษา อินโดนีเซียเท่าที่เคยคบมาค่อนข้างจะโอเคกับคนไทย เมืองไทยอยากมาเที่ยว อยากซื้อสินค้าไทยกลับไปฝากที่บ้าน สิงคโปร์ เท่าที่ร่วมงานด้วยก็ชอบเมืองไทยในแง่ห้างเยอะ สินค้าแฟชั่นเยอะให้เลือกซื้อ ชอบมาเที่ยวพักผ่อน เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าครองชีพถูก เพื่อนบ้านแถวๆเนี้ย พวกพูดไทยได้ หรือแม้แต่จะพูดไม่ได้ ถ้าโดนถามว่ามาจากไหน จ้างก็ไม่แสดงตัวว่ามาจากประเทศบ้านเกิดตัวเองหรอกครับ ก็มีแต่บอกว่าเป็นคนไทยทั้งนั้น ขนาดพวกที่ไปทำงานที่อเมริกา เวลาฝรั่งถามว่ามาจากไหน แทนที่จะบอกว่ามาจากประเทศบ้านเกิดตัวเอง แต่ดันตอบว่าเป็นคนไทยกันทั้งนั้น ไม่กล้าบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านของไทย เห็นจะมีแต่ประเทศไทยนี่แหละ ที่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นคนไทย ถึงแม้ว่าหน้าตาจะเป็นจีน ญี่ปุ่น หรือออกทางแขกๆ เวลาที่มีคนถามว่ามาจากไหน ก็ยังบอกว่ามาจากไทย เป็นคนไทย ไม่มีใครโกหก ทั้งที่จริงๆโกหกว่าเป็นจีนญี่ปุ่น เขาก็เชื่อ เพราะเหมือนคนไทยนี่แหละ ที่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นคนไทย นี่คือความภาคภูมิใจมันต่างกันเยอะ คนอาเซียนเวลาเจอกันในต่างประเทศจะเข้ากันได้ง่ายกว่าฝรั่งนะคะ และเวลาเขารู้ว่าเรามาจากเมืองไทย เขาจะพูดคำแรกเลยว่าอาหารประเทศไทยอร่อย และคราวนี้ก็อยู่ที่เราแล้วแหละ ว่าจะพูดคุยกับเขาต่อ หรือว่าแค่ยิ้มก็พอ เอาเท่าที่เคยเจอ ซึ่งอาจไม่ใช่ความคิดเห็นทั้งหมดของคนชาติเหล่านี้ พม่าค่อนข้างชื่นชมคนไทยนะ ที่ก้าวหน้าทางเศรษฐกิจได้ขนาดนี้ ตอนรอรถไฟ MRT กับเพื่อนชาวพม่า เขาก็ชื่นชมว่าการที่ประเทศยูมีคมนาคมแบบนี้ได้แสดงว่าก้าวหน้ามากนะ เมียนมายังไม่มีและคงอีกนานกว่าจะมี โดยรวมเพื่อนจากพม่านิสัยดีน่ารัก เขมรก็ทึ่งกับความเจริญในกรุงเทพเหมือนกันแหละ แต่เขาก็เหมือนจะมีไพรส์ของตัวเองนิดๆด้วย แต่เพื่อนเขมรที่เราเจอนิสัยตลกๆ เป็นคนเก๊กๆหน่อย เลยวัดอะไรมากไม่ได้ เวียดนาม อันนี้ไม่สนิทเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าเวียดนามตั้งใจและมุ่งมั่น แต่ลึกๆเหมือนมีปมในใจว่าบ้านเขายังตามเราไม่ทัน อินโด เราว่าคนอินโดนีเซียค่อนข้าง friendly คล้ายๆคนไทยเลยนะ รู้สึกว่าทัศนคติของเขาต่อประเทศไทยค่อนข้างแง่บวกเลยทีเดียวละ มาเลเขามองว่าประเทศไทยกับมาเลค่อนข้างพัฒนาระดับใกล้เคียงกัน แต่อาจจะคิดว่ามาเลดีกว่า ในแง่อาหารที่ท่องเที่ยว คนมาเลเขายอมรับเลยว่าไทยนำหน้ามาเล ส่วนฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ติมอร์ ไม่ค่อยได้สังสรรค์ เลยตอบไม่ได้ ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าเวียดนามชอบไทยในหลายๆส่วน เรื่องการแข่งขัน การเปรียบเทียบ ก็เป็นปกติของมนุษย์โลก ฟิลิปปินส์อยู่ไกลไป วัฒนธรรมต่างกัน ต่างกับเรา เมียนมา ลาว เวียดนาม กัมพูชา มาเล อินโด ดูต่าง เขาก็ไม่อะไรมากมาย ลูกจ้างพม่าก็มาที่นี่ มีงานทำดีกว่าอยู่ประเทศของตนเอง แต่ถ้าระดับของเจ้าของกิจการ เขาก็จะเอ็กอาร์คตามประสาคนมีกินของพม่าไม่สนใจไทยเท่าไหร่ มาเลเซียสิงคโปร์ก็มาเที่ยวที่ไทยบ่อยจนเป็นปกติ จนเฉยๆ อินโดนีเซีย ฝากซื้อของบ่อยๆ มีหลายอย่างที่ชอบสินค้าในไทย ส่วนลาวกัมพูชาออกแนวไม่นับญาติ อะไรที่คิดว่าเป็นของตัวเอง จะด่าไทยหมด อันนี้ไม่อยู่ใน list ของเรา จะไปเหยียบแผ่นดินเขา แม้จะมีบ้านติดลาว ก็ไม่คิดจะข้ามไป และนี่ก็คือความคิดเห็น ในกระทู้บางช่วงบางตอนนะครับ ท่านผู้ฟังสนใจไปอ่านต่อก็ผมจะแปะลิงก์เครดิตไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ท่านผู้ฟังดูคลิปจบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ หรือว่าเคยมีประสบการณ์ไปต่างประเทศในแถบสมาชิกอาเซียน หรือเคยมีเพื่อนอยู่ในประเทศสมาชิกเหล่านี้ และเคยได้ปฏิสัมพันธ์หรือใกล้ชิดกัน พวกเขาเหล่านี้เนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างกับประเทศของเรา อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนะครับ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ